แปด เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับจางเจ๋อฮั่น หนุ่มหล่อแห่งวงการบันเทิงจีนที่ได้รับความนิยมจากแฟนๆ ชาวไทยเป็นอย่างมากด้วยลุคพระเอกหนุ่มในชุดจีนโบราณ หนึ่ง ประวัติส่วนตัว จางเจ๋อฮั่นเกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ที่ซินยู มณฑลเจียงซี ประเทศจีน มีส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เซนติเมตร และจบการศึกษาจากเซี่ยงไฮ้เธียเตอร์ อะคาเดมี่ ซึ่งเป็นสถาบันศิลปการแสดงชั้นนำของจีน สอง จุดเริ่มต้นในวงการบันเทิง เขาเริ่มแสดงครั้งแรกในปี สองพันสิบ และได้รับบทบาทสำคัญครั้งแรกในซีรีส์จีนย้อนยุคเรื่องยอดหญิงปันซู สองพันสิบห้า รับบทเป็นฟู่เว่ยอิง เขาเคยอยู่ภายใต้สังกัดอีเจิ้งสตูดิโอ ผู้ผลิตผลงานดังหลายเรื่องก่อนแยกตัวในปี สองพันสิบเก้า สาม ผลงานเด่น เรื่องหมอพิษหญิงยอดอัจฉริยะ สองพันสิบแปด รับบทเป็นหลงเฟยเย่ เจ้าชายเย็นชา เรื่องนักรบพเนจรสุดขอบฟ้า สองพันยี่สิบเอ็ด รับบทเป็นโจจือซู ทำให้เขามีชื่อเสียงระดับนานาชาติ เรื่องกลุ่นรักกลิ่นบุปผา สองพันยี่สิบ รับบทเป็นสีจิ้นอ๋องสู้ องค์ชายสี่แห่งแคว้นต้าอี สี่ ความสามารถหลากหลาย นอกจากเป็นนักแสดงแล้วยังเป็นนักร้อง โดยมีเพลงประกอบซีรีส์ เช่น Invincible จากเรื่อง Above the Clouds และ Graceful จากเรื่องยอดหญิงปันซู ชื่นชอบการเล่นบาสเกตบอล แต่หันมาตีกอล์ฟหลังบาดเจ็บ ห้า ประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขาถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก หลังมีภาพถ่ายขณะเยี่ยมชมศาลเจ้ายาสุคุนีในญี่ปุ่น ซึ่งเป็นสถานที่อ่อนไหวทางประวัติศาสตร์ระหว่างจีนและญี่ปุ่น ผลจากเหตุการณ์นี้ เขาถูกคว่ำบาตรจากวงการบันเทิงจีน และถูกถอดเนื้อหาออนไลน์ทั้งหมด หก ผลกระทบจากกรณีดราม่า บัญชีโซเชียลมีเดียของเขาถูกปิด รวมถึงผลงานบางส่วนถูกนำออกจากแพลตฟอร์มสตรีมมิ่ง เจ็ด ความนิยมในหมู่แฟนคลับ แม้จะเผชิญกับวิกฤตแต่ยังมีแฟนคลับจำนวนมากที่สนับสนุนและตั้งคำถามถึงความเป็นไปได้ที่เขาจะกลับสู่วงการอีกครั้ง เขาเขียนจดหมายถึงแฟนคลับในปี สองพันยี่สิบสอง เพื่อชี้แจงความจริงและขอโทษเกี่ยวกับประเด็นศาลเจ้ายาสุคุนิ เขาเริ่มกลับมาเคลื่อนไหวผ่านโซเชียลมีเดียต่างประเทศ เช่น Instagram แปด ผลงานร่วมกับนักแสดงต่างชาติ เคยแสดงคู่กับพักมินยองในซีรีส์เรื่องละลายหัวใจด้วยไออุ่นรัก และร่วมงานกับออกแบบชุติมนต์จึงเจริญสุขยิ่ง นางแบบและนักแสดงหญิงชาวไทย ในภาพยนตร์เรื่องราวความรัก แม้ว่าตัวของจางเจ๋อฮั่นเองจะได้มีการออกมาขอโทษ พร้อมทั้งยอมน้อมรับทุกคำวิพากษ์วิจารณ์ ที่เกิดขึ้นจากความไม่รู้ในอดีตของตน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ดูเหมือนสถานการณ์ต่างๆ กลับไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้นเลย โดยชาวเน็ตจีนส่วนใหญ่ต่างก็ยังคงไม่ยอมรับคำขอโทษ